กราบทุกท่านเลยนะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับ โอ้ยลิ้นรัวไปไหนนะครับ ก็กลับไปอยู่ใน mod One Piece อีกแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยไม่ใช่ mod One Piece pure ๆนะครับ เป็น mod เหล่าอนิเมะนะครับ ซึ่งจะรวมนะครับเราอนิเมะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจูจูซุสุไคเซนผมไม่รู้เรียกชื่อถูกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นดราก้อนบอลนะครับ แล้วก็รวม One Piece เข้าไปด้วยแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรนะครับโอ้โหเป็นไงล่ะรวมครับเรารวมเลยนะครับก็ทีนี้นะครับในส่วนของตัว mod ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เป็นตัวไฮไลท์ก่อนเลยนะครับ เจ้านี่นะครับมีลูฟี่ร่างนิกะด้วยนะครับลูฟี่ร่างนิกะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนสามารถกดย่อนะครับ เพื่อชาร์จเกจหรือพลังงาน Energy ต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับ ใน mod ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้การชาร์จพลังเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งสามารถกดย่อได้เลยนะในมือถือนะครับหรือนะครับเราจะใช้ขวด Energy นะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากตัวเกมนะครับผมซึ่งมีไอเทมให้เล่นมากมายเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับ skill ที่1นะครับ Great Hawk นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า skill นี้เนี่ยมันจะสามารถปล่อยพลัง โอ้โหโหดแค่ไหนนะครับ ดูผมจะปล่อยพลังใส่อุ้ม เอฟเฟกต์โคตรอลังการงานสร้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะโอ้โห damage ไปถึงนู่นเลยเลยครับ โอ้โห damage ไปถึงนู่นเลยนะครับดูเอฟเฟกต์อลังการมากอลังการมากโอ้โหเดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์มาถึงนี่นะครับ แต่ว่าไม่มีตัวที่รับ damage เลยเหรอมันจะเฟี้ยวเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่เอฟเฟกต์เนี่ยอลังการจริงนะครับ ขออีกทีหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้มันอาจจะไม่โดน นี่ไง นี่ไงนะครับ ต่อยจังๆนะครับโดนนะครับ ตอนนี้หมัดคือ อันนี้จมดินไปเลยนะอ้าวแล้วผมจะเอามาขึ้นมายังไง นี่ตายนะครับผมครับ skill หมัดปืนกลยางยืดนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โคตรอลังการงานสร้างนะครับโอ้โหอลังการจัดๆเอฟเฟกต์มาโหดปะล่าโหดปะล่านะครับ ต่อมานะครับเป็น หมัดอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหทีเดียวร่วงนะครับ ทีเดียวร่วงนะครับ ทีเดียวร่วงเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นหมัด Elephant Gun นะครับหมัด Elephant Gun นี่โหท่านี้นะครับค่อนข้างที่จะรัวนะ แล้วก็กิน energy มากๆเลยนะ Elephant Gun ปุ้งนี่ตบหัวแตกตบเหมือนตบหัวเลยอ่ะ เหมือนตบหัวเลยอ่ะเหมือน Elephant Gun นี่ตบหัวเลยขออีกทีหนึ่งได้บอนี่เป็นไงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ สุดท้ายนะครับ นี่จะเป็นลูฟี่ร่างนิกะนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันสิ
心臓の音も面白い。
เป็นไงล่ะนะครับ หลังจากที่ได้เห็นการแปลงร่างสุดเท่ทุกคนก็คงจะอยากเล่น mod ตัวนี้แล้วใช่ไหมล่ะดูการวิ่งนะครับ เหมือนในอนิเมะเปียบเลยนะครับโคตรเท่นะครับผม พอเราเปลี่ยนเป็นลูฟี่ร่างนิกะนะครับ เราจะได้ skill มาทั้งหมด4 skill นะครับ อันนี้เป็น คามินารินะครับคามินาริเป็นสายฟ้าเนาะนะเดี๋ยวมาลองใช้กันดูดีกว่านะครับโหไม่มีเหยื่อให้เราใช้เลยเหรอ ขอหาเหยื่อก่อนได้ไหมรู้การวิ่งโคตรเร็วนะครับเอฟเฟกต์โคตรเท่ อันนี้เป็นจูจุสึ ใครวะเนี่ยตัวที่ชื่ออะไรอ่ะ ขอลองเลยนะฮึบ อีอย่าชาร์จพลังโอ้มโอ้โหเอฟเฟกต์นะครับโคตรเท่โคตรอลังการเท่จัดนะครับลูฟี่นิกะนะครับต่อมานะครับเป็น อะไรเนี่ย บัจจ่างล่ะ <laughs> บัจจ่างกันล่ะ skill โอ้โหอย่างโหดนะครับ โคตรโหด เหลือแต่ item แล้วครับผมโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว อุ้ยโอ้ โว้ เฮ้ย ไอเจ้าตัวนี้มันคือโอ้มันเป็น spawner นะครับของพวกตัวละครต่างๆใช่ไหมอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ริคุกัน เลนโกคุโอ้โหริคุกันบ้าบออะไรโอ้โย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้มันเป็นสัญลักษณ์ของโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อนนะครับเราวิ่งหนีก่อนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองท่าอีกสักท่าหนึ่งละกันนะครับผม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ฮึบลูกเตะขวานยางยืดตูม มาดิมาดิก็มาดิครับ เอฟเฟกต์ผมก็อลังการเหมือนกันละครับแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้นมีอะไรเกิดขึ้น ท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าใจแอนนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูซิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูฟี่ร่างยักษ์โอ้โห อลังการชิบเป่งเลยนะครับผมโอ้โหพระเจ้าจอร์จนะครับ ก็บอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัว mod ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่วันพีซนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็น3คลิปแล้วกันนะครับก็ไว้ นี่นั่นมันท่านเทพบิวนี่ท่านบิวนะครับก็บอกเลยเจ้าตัว mod ตัวนี้นะครับมี mod อนิเมะนะครับต่างๆรวมกันหลายๆอันเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ผมจะแจกลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับผมใครที่อยากเล่นก็โหลดไปเล่นกันได้นะครับแต่ว่ายังไม่สอนติดตั้งนะเดี๋ยวไปสอนในคลิปถัดๆไปนะกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม